สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ ไอ ดี Podcast Podcast ที่จะพาทุกคนนะคะ ไปรู้เรื่องราวที่เกิดขึ้นในวงการ K-pop ถ้ามีเรื่องราวไหนที่น่าสนใจ หรือว่าเรื่องราวไหนที่กำลังเป็นกระแสอยู่นะคะ เราก็จะหยิบยกเอาเรื่องราวเหล่านั้นนะคะ มาเล่าสู่ทุกคนฟังค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เราก็จะมาพูดถึงวง เกิร์ลกรุ๊ป น้องใหม่นะคะ ที่มี plan debut เร็วๆนี้นะคะ ซึ่งก็ได้รับความสนใจมากๆเลยนะคะ ซึ่งสองวงนี้เนี่ยนะคะ ก็มีสมาชิกจากวง ไอ จี วัน นั่นเองที่หลังจากสิ้นสุดสัญญาลงนะคะ ก็อย่างที่ทราบกันดีว่า ไอ จี วัน เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะได้รับความนิยมมากๆ แล้วก็มีฐานแฟนคลับที่ค่อนข้างเยอะนะคะ เป็นวงที่มี member ทั้งหมด สิบสอง คน จากรายการ Produce สี่สิบแปด นั่นเองนะคะ ก็เลยทำให้แฟนๆเนี่ยนะคะ ค่อนข้างติดตามแล้วก็พูดถึง พอทาง อ่า ไอ จี วัน เนี่ยสิ้นสุดสัญญาลงนะคะ member แต่ละคนเนี่ยก็ได้กลับค่ายเพลงของตัวเองนะคะ รวมทั้งสมาชิกในวงต่างชาติด้วยนะคะ ก็ได้เดินทางกลับไปโปรโมทที่ประเทศญี่ปุ่นนั่นเอง แต่ว่าตอนนี้นะคะก็เหมือนว่ามีข่าวดี เพราะว่าก็มีหลายๆคนนะคะใน ไอ จี วัน เนี่ยที่ได้ อ่า มีผลงานออกมาให้เราได้ติดตามกันนะคะ แล้วก็อย่างล่าสุดเองนะคะ ก็เหมือนว่ามีสองวง เกิร์ลกรุ๊ป นะคะ ที่มีสมาชิกจาก ไอ จี วัน เนี่ยเข้าร่วมด้วยนะคะ สำหรับค่ายแรกเลยนะคะ ก็คือค่าย Starship Entertainment นะคะ สำหรับค่ายนี้เนี่ยนะคะ ก็มีสมาชิกจาก ไอ จี วัน เนี่ยสองคน ก็คือวอนยองแล้วก็ยูจินนั่นเองนะคะ ซึ่งวงนี้เนี่ยนะคะ ชื่อว่าวงไอซ์นั่นเองนะคะ ก็มีสมาชิกทั้งหมด หก คนนะคะ ซึ่งแต่ละคนเนี่ยหลังจากที่มีการปล่อยรูป member ในวงออกมาเนี่ยนะคะ ก็ได้รับความสนใจมากๆเลย เพราะว่าทีแรกนะคะ เหมือนว่าสองคนก็คือวอนยองแล้วก็ยูจินเนี่ยนะคะ confirm แน่ๆว่าเป็นสองสมาชิกในวง ก็เลยทำให้แบบว่าหลายๆคนค่อนข้างที่จะลุ้นสมาชิกที่เหลือนะคะ พอมีการปล่อยภาพ member ออกมาเนี่ยก็ได้รับความสนใจขึ้นมากๆเลยนะคะ สำหรับวงนี้นะคะก็มีหกคนได้แก่ยูจิน วอนยอง กาอึน ลิส เร แล้วก็อีซอนนั่นเองนะคะ ก็สำหรับวงนี้นะคะ ทางค่ายเนี่ยก็มีคำจำกัดความนะคะ บอกว่าวงนี้เนี่ยนะคะ สำหรับวงไอซ์เนี่ยเป็นวงที่ค่อนข้างที่จะมีความสมบูรณ์แบบนะคะ ไม่ใช่วงที่กำลังเจริญเติบโต เพราะว่าสมาชิกแต่ละคนเนี่ยเรียกได้ว่ามีความพร้อมในทุกๆด้านเลยก็ว่าได้นะคะ ก็เลยทำให้แบบว่าหลายๆคนค่อนข้างที่จะให้ความสนใจนะคะ แต่ว่าพอเห็นโปรไฟล์ของสมาชิกในวงเนี่ยก็เชื่อนะคะว่าน่าจะเป็นอีกวงหนึ่งที่กระแสแรงมากๆเลยนะคะ แล้วก็วงนี้เองนะคะ ก็เปิดเผยวันเดบิวต์ออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คือวันที่หนึ่งธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นั่นเองนะคะ ก็ใกล้ๆเร็วๆนี้แล้วนะคะ ที่เราเนี่ยจะได้เห็นวงเกิร์ลกรุ๊ปจากค่าย Starship Entertainment นะคะ ซึ่งก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งวงที่น่าติดตามมากๆเลยนะคะ รวมทั้งมีสมาชิกนะคะ ที่เราคุ้นหน้าคุ้นตาอย่างยูจิน แล้วก็วอนยองนะคะ ยังไงก็จะต้องมา รอติดตามกันนะคะ ส่วนอีกค่ายหนึ่งนะคะที่มีสมาชิกจาก IZONE เนี่ยนะคะเข้าร่วมในวงเกิร์ลกรุ๊ปนะคะก็คือทางค่าย HYBE นั่นเองนะคะสำหรับค่ายนี้เนี่ยนะคะตอนนั้นเนี่ยก็มีกระแสข่าวเรียบร้อยแล้วนะคะว่าซากุระเนี่ยนะคะเธอก็ได้มาเซ็นสัญญาเข้ามาอยู่ในค่ายนี้นะคะ ซึ่งก็แน่นอนนะคะว่าก็มีการฟอร์มวงเกิร์ลกรุ๊ปขึ้นนะคะ โดยก็จะมีสมาชิกนั่นก็คือคิมแชวอนนั่นเองนะคะ แล้วก็ซากุระนั่นเอง ทั้งสองคนนี้นะคะ ถือว่าเป็นสองคนที่ได้รับความนิยม แล้วก็ถือว่ากระแสแรงมากๆเลยนะคะ ทีแรกนะคะก็เหมือนว่าทางค่ายเนี่ยมีข่าวลือว่าจะฟอร์มวงเกิร์ลกรุ๊ปที่มีสมาชิกจาก IZONE เนี่ยสามคนนะคะ ก็เหมือนว่ามีการทาบทามมินจูด้วยนะคะ แต่ว่าคิมมินจูเนี่ยเธอเลือกเส้นทางในด้านของการเป็นนักแสดงมากกว่านะคะ ก็เลยไม่ได้เข้าร่วมเอาวงเกิร์ลกรุ๊ปในวงนี้นะคะสำหรับวงนี้นะคะถือว่ายังไม่มีรายละเอียดออกมาชัดเจนนะคะ แต่หลายๆคนเนี่ยก็มองว่ายังไงก็น่าจะมีซากุระกับคิมแชวอนอยู่นะคะ แต่ว่าในเรื่องของจำนวนสมาชิกหรือว่าสมาชิกมีใครบ้าง คอนเซปต์ของวงอะไรอย่างนี้ยังไม่มีการเปิดเผยออกมา ยังไงก็จะต้องมารอติดตามกัน ถ้าพูดถึงวันเดบิวต์เนี่ยก็น่าจะเป็นในช่วงของต้นปีหน้ามากกว่านะคะ แล้วก็มีข่าวลือเกี่ยวกับชื่อวงออกมาแล้วด้วยนะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยก็ยังไม่มีการคอนเฟิร์มนะคะ ยังไงก็จะต้องรอคอนเฟิร์มแล้วก็รายละเอียดต่างๆนะคะ จากทางค่าย ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งวงนะคะ ที่หลายๆคนเนี่ยกำลังตั้งหน้าตั้งตารอคอยกันอยู่นะคะนั่นแหละค่ะก็ถือว่าเป็นสองเกิร์ลกรุ๊ปวงใหม่นะคะ ที่ถือว่ามีสมาชิกจากวง IZONE เนี่ยเข้าร่วมด้วยยังไงก็จะต้องมารอติดตามผลงานของพวกเธอกันนะคะ ก็ถ้าพูดถึงความสามารถเนี่ยแน่นอนนะคะ ว่าพวกเธอเนี่ยมีความสามารถครบเครื่องนะคะ ก็น่าจะเป็นอ่าสองวงที่แบบว่าคุณภาพมากๆเลยนะคะ ยังไงก็จะต้องมารอติดตามกันนะคะ ไม่แน่นะคะว่าทั้งสองวงเนี่ยอาจจะมีโอกาสได้พบเจอกันตามรายการเพลงหรือว่ารายการวาไรตี้ต่างๆนะคะ ให้เราเนี่ยได้เห็นถึงโมเมนต์มิตร IZONE อีกครั้งด้วยนะคะสำหรับใครนะคะที่มีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับคลิปนี้นะคะ ก็สามารถ คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ